สวัสดีครับทุกคน EP นี้นะครับบูมต้องขอกราบขอประทานโทษขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่รอชมคลิปที่เราเอาเจ้า Honda ADV 350 คันนี้เดินทางจากไทยไปเที่ยวมาเลเซีย แล้วก็สิงคโปร์นะครับ ขอกราบขออภัยไว้ก่อนเลย ยังตัดคลิปไม่เสร็จจริงๆครับถ่ายมาเยอะจริงๆ และตอนนี้ครับเราก็มีโปรเจกต์ที่ นี่คันสีแดง อยู่ข้างหลังผมนี่ครับ ก็เลยพักการตัดต่อ ADV ไปก่อนนะครับ มาลุยกับไอ้คันสีแดงนี้กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าไอ้คันข้างหลังผมเนี่ยเป็นตัวสำหรับ Honda ที่เขาเพิ่งเปิดตัวในปี 2024 นี้เลยนะครับ แล้วเราก็เอามาทำให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า Forza เนี่ยอยู่กับผมมาหลายปีมาก ตั้งแต่ Forza 300 คันสีดำที่บูมขับเที่ยวเล่นในไทยนะครับ แล้วก็ Forza 350 Gen 1 ที่ได้มีโอกาสสัมผัสลอง feeling กับมันนะครับทำให้รู้ว่า 300 เนี่ยโดดมา 350 เนี่ย feeling มันแตกต่างกันขนาดไหน อันนี้คือเห็นผลเลยครับ แล้วก็เป็น Forza 300 คันสีเทาปี 2023 นะครับ ที่บูมเอามาทำได้มีโอกาสขับแบบเดิมๆเลยนะ เดิมๆเลยเปลี่ยนแค่ยางวิ่งเล่นในสนามช้างบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็เอามาแต่ง touring ออกทริปขึ้นภาคเหนือ อันนั้นก็ได้สัมผัส feeling แบบ เต็มอิ่มกับ Forza มากๆ มาปี 2024 นี้ครับ ทาง Honda ครับเขาได้อัปเกรด แต่อัปเกรดในที่นี้ไม่ได้แบบอัปเกรดใหม่ทั้งคันจนแบบ หวือหวาจนแบบ บูมต้องมาไล่ถ่ายใหม่ทุกจุดนะครับ บูมเลยมองว่าหลายๆจุดมันเหมือนเดิม ผมเลยคลิปเนี้ยตั้งใจจะมาถ่ายจุดที่ มันมีในปี 2024 เนี่ย ปี 23 เราไม่เคยได้สัมผัสมัน ไม่เคยได้เห็นมัน แต่ตอนนี้มันมีในปี 2024 ในคลาส 350 ให้กับพวกเราได้เล่นนะครับ อย่างเช่น คอนโซลฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งมือซ้ายครับ 2024 เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งลูกเล่นพวกนี้จริงๆอ่ะมันมีอยู่แล้วในตระกูลของ Honda เขานะครับ แต่เป็นคลาส 400 500 cc ขึ้นไป ผมอ่ะเพิ่งมีโอกาสรีวิว NX ไปนะครับ บอกเลยว่า เหมือนจับ NX อีกรอบนึง <laughs> แล้วก็ปี 2024 นี้ครับ Honda เขา บอกลาไมค์เข็มเป็นที่เรียบร้อยครับ เขายกจอ TFT ขนาด 5 นิ้ว บอกเลยว่าเหมือนพี่ใหญ่ NX มากๆ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราไป เจาะลึกกับไอเทมที่เขาเติมมาให้ Forza 350 2024 นี้กันครับ และนี่นะครับคือสิ่งที่ แปลกใหม่สำหรับวงการ Forza ไม่ว่าจะเป็น Forza 300 หรือ Forza 350 ที่เราเคยขับขี่กันมาเมื่อหลายๆ ปีนะครับ นี่อ่ะอย่างข้างขวาเนี่ยยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม รูปร่างหน้าตายังไม่ได้แบบหวือหวาที่น่าตกใจครับ แต่ข้างซ้ายเนี่ยครับคอนโซลซ้าย เห็นไหมทุกคน ถ้าใครมี Forza อยู่ที่บ้านนะครับ ลองเช็ค <laughs> ลองเช็คก่อนว่าของตัวเองเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เป็นก็ไม่ต้องไปน้อยใจนะครับ Forza เหมือนกัน ก็มันต้องมีการพัฒนากันปีต่อปีนะครับ แต่อันนี้ก็นะ <laughs> เกินไป อ่ะอย่างอันเนี้ย ถ้าใครได้ดูคลิปที่บูมรีวิว NX 500 ไปนะครับ ปุ่มนี้คุณจะคุ้นเคยดี <laughs> นี่นะครับ อันเนี้ยบอกเลยว่ามีอยู่ใน NX 500 นะครับ และตอนนี้เขา ลงให้กับ 350 อย่าง Forza ในปี 2024 นี้นะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟสูงก็จะดีดออกไปข้างหน้าแบบนี้ ไฟต่ำ ก็ปกติ แล้วก็กดเข้ามาจะเป็นพาร์ทไฟนะครับ อันเนี้ยใช้เหมือน ADV 350 ซึ่งตอนบูมใช้ ADV แรกก็ยังไม่คุ้นเคยนะครับ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดของ Forza จะอยู่ระดับนี้นะ ต้องคอย กดเปิดปิดแล้วก็พาร์ทไฟกดๆอย่างนี้นะคราวนี้ก็ใช้นิ้วชี้แทนนะครับ ใครที่ขับ Forza ตัวเก่าๆมาก่อนแล้วมาอัพเป็น 2024 ก็อาจจะต้องทำความคุ้นเคยกับ ตรงนี้ สักหน่อยนะครับ แล้วก็แต่อยู่อย่างนี้ นี่นะครับ นี่ กดลงนะครับ ไม่ได้กดด้านข้างนะ กดลง แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิด traction control นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าปี 2024 เนี้ยเขาทำแบบ ADV หรือเปล่า เพราะ ADV จะมีแบบ 50% อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปิดเลย แต่ปกติที่บูมเคยขับ Forza มาครับ เขาจะมีแค่เปิดกับปิด แต่ไม่รู้ 2024 นี้พัฒนามาให้หรือเปล่า ไม่มั่นใจ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ชิว นี่เป็นไงล่ะทุกคน อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตัวโชว์เลย ตัวโชว์ ตัวชูเลยครับ TFT 5 นิ้ว หน้าตาเป็นไง มาดูกันครับ นี่ แม่ เหมือนเห็น NX อีกรอบ จ <laughs> ริงๆ ทุกคน ผมไม่รู้ว่าจอเดียวกันไหมนะ แต่แบบ feel แบบมันเหมือนกันมากอ่ะ อันนี้ก็แบบเป็นปุ่มที่คอย control นะครับเนี่ย เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะ ลูกเล่นบอกเลยครับ เหมือน <laughs> มาก หรือคืออันเดียวกัน <laughs> ดูดิ อ่ะ แต่เนี้ยบูมแอบเซตไว้คร่าวๆนะครับ ก็ จะเริ่มยังไงดีนะ ผมว่ามันคือของ NX เลยว่ะ จริงๆนะเนี่ย ดูดิ โอเคมาเดี๋ยวเรา จะบอกนะครับการใช้หน้าจอนี้ใช้ปุ่มนี้นะครับในการ control แล้วก็เห็นไหมทุกคนนี่แบบรถจอดอยู่เฉยๆนะครับก็คือ traction control ขึ้นอยู่มุมนี้ ABS แต่พอขี่ไปเดี๋ยว ABS จะหายนะครับส่วน traction control เนี่ยครับขึ้นอยู่แบบนี้ก็คือตอนนี้ traction ทำงานอยู่ขี่ไปเดี๋ยวมันจะหายไปเองแต่ถ้าเราปิดนะครับก็คือกดปุ่มนี้ค้างครับนี่เห็นไหม อันนี้คือปิดนะครับ อันนี้คือปิดปุ๊บอันนี้คือล้อฟรีเลยนะครับต้องประคองรถนะครับซึ่ง มีไหม50อะไรไม่มีครับเปิดกับปิดเท่านั้น โอเคมีแค่เปิดกับปิดนะครับ ยังใช้งานเหมือนเดิมอยู่ซึ่งขณะขับขี่ก็สามารถเลือกเปิดปิดได้นะครับ สำหรับ Forza ส่วนแต่ฟัง โอเคเสียงแหลมดีครับไฟเลี้ยว เหมือนเดิมนะครับนี่จะไปอยู่ตรงหน้าจอแบบนั้น โอเคส่วนนี้ชิลครับ เป็นไง ยัง เลือกได้เหมือนเดิมครับ อิสระ ฟืบโอเคเราเป็นสายทัวริงก็งัดสุดไปเลยครับแล้วก็ไฟครับอันนี้คือไฟต่ำเห็นคัตออฟของเขาไหมแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะเตะไปข้างหน้าครับปึ้ม เห็นไหม สูงขึ้นมานิดนึง ปึ้ม นิดนึงจริงๆนะครับแล้วก็กดเข้าหาตัวครับเป็นพาร์ทไฟแบบนี้เห็นไหม โอเคเรื่องคอนโซลฝั่งนี้ก็หมดไปแล้วนะครับอันนี้ก็สวิตช์ off run ปกติ แล้วก็อันนี้สวิตช์สตาร์ทนะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินนี่ เหมือนเดิมครับคอนโซลทางขวาเหมือนเดิมเหมือนเดิม คราวนี้ครับที่แบบ peak เลยหน้าจอแต่สำหรับผมมองว่าถ้าใครได้ดู NX ที่ผมรีวิว ผมว่ามันเหมือนกันว่ะ <laughs> จริงนะเนี่ยนั่นไง <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมพาชมทีละอันนะครับ เดี๋ยวออกไปก่อนนี่ อยู่หน้าจอนี้นะสมมติอยู่หน้าจอนี้นะกดทางขวาครับดันข้างขวาทีนึงปั้งนี่ก็จะเข้าโหมดนี้ครับ ก็เหมือนว่าอันนี้เป็นปุ่มเลือกขึ้นลงซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับมาเดี๋ยวบูมพาดูทีละ ช่องแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับช่องแรกเลยครับพอเข้าไปอีกนี่บูมตั้งไว้ว่าเป็นทิป A แล้วก็ AVG ครับก็คือค่าเฉลี่ยน้ำมันกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ พอลงมาข้างล่างครับก็สามารถเซตตั้งได้อีกแต่ว่าบูมตั้งแค่อันเดียวก็เพียงพอนะครับเพราะว่าเอาไปดูแค่อันเดียวก็เหลือเฟือนะครับอันนี้ครับน้ำมันนะครับน้ำมันก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นแบบนี้เนี่ยบอกกิโลเมตรหรือจะเอาแบบ เนี่ยแบบนี้นะครับ เลือกได้2แบบข้างล่างครับอันนี้ก็ เดี๋ยวอ๋อเป็นทิปครับบูมดีไว้หมดแล้ว คราวนี้เป็นการตั้งค่า ซึ่งอยากจะบอกว่าหน้าจอครับเนี่ยตรง display ครับสามารถเลือกได้ เดี๋ยวไปแบบบาร์ให้ดูว่าแบบบาร์เป็นแบบนี้ นี่โอ้โห NX นี่เลย NX ชัดๆ <laughs> ที่บูมเซตไว้กับ NX ตอนบูมไปขี่นะครับบูมก็เซตจอนี้เลย แบบนี้เลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาให้แบบไหนมาบ้าง อันนี้อะไรเนี่ย คลิกเคลื่อนเหรออ่านผิดอ่านถูกไม่รู้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษ อ๋อ นี่เป็นแบบนี้ นี่ อันนี้เหมือนขับรถยนต์นะครับ เนาะเหมือนรถยนต์ดีแฮะ ต่อไปอ่ะ อันนี้อะไร simple นะครับ simple คืออะไร อ๋อ แบบนี้เลย บอกรอบเครื่องไหมเนาะ อันเนี้ย ก็ไม่แน่ใจครับ แต่ผมว่าเอาแบบเนี้ยสำหรับผมอะผมว่า <laughs> มันดูง่ายดีนะครับ นี่ เห็นไหมบอกรอบเครื่อง แล้วก็บอกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมว่าเลือกอันนี้แหละ ต่อมาครับ มาดูกันว่า display มีอะไรให้เราเล่นอีก Bright นี้ความสว่างครับ จะเลือกเป็น auto ก็ได้นะครับ หรือจะเลือกแบบ manual ถ้า manual ก็กดเข้ามาแล้วสามารถปรับความสว่างได้ถึง 8 ระดับ นี่นะครับ ถ้า auto อ่ะไหนเดี๋ยวเรา auto ให้ดูนะครับ ปึ้ง auto ไปแล้ว อ๋อ มันก็จะลดค่าแสงเองนะครับ โอเค ซึ่งผมมองว่าผมใช้ manual ดีกว่า แล้วก็ปรับค้างไว้ที่ 3 มันกำลังดีไง เพราะว่าถ้าปรับแสงจ้าเกินแล้วเวลาเราถ่ายคลิปอะแสงมันจะสะท้อนนะครับ ต่อไปครับ background ครับ background อันนี้เลือกมี black อ๋อ black white แล้วก็ auto นะครับ เดี๋ยวลอง black ให้ดูก่อน นี่เฟี้ยวฟ้าวเลย โคตรดีเลยครับ แบบเนี้ยมองตัวเลขโคตรชัด โอเค ค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็เป็น auto ไปก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าตอนเช้าแบบไหนจะมองง่ายกว่ากันนะครับ ต่อไปนี้เป็น favorite อันนี้คือการตั้งค่านะครับ ว่าเราชอบแบบไหน ไอจอมุมขวาครับ เราจะเลือกแบบอันเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าบูมเลือกไว้เป็นแบบนี้ เนี่ย เห็นไหมทุกคน มีเลือก 1 2 3 4 นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนมาตั้งค่านะครับ อย่างบูมกดตั้งค่าช่องแรกไว้ว่าเป็นทิป A นะครับ เนี่ย เราเลือกได้หมดเลย อยากเซตแบบไหนครับ เข้ามาเซตนี้ได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ช่อง 2 เห็นไหม นี่ครับ อย่างช่อง 2 บูมก็ AVG ตัวนี้ละกัน นี่ครับ มันคือตัวนี้นะ นี่ เนี่ย เดี๋ยวเอาออกให้ดู แป๊บหนึ่งครับ นี่มันต้องมาอยู่ท่านี้ นี่ครับ มันคืออันนี้ แค่นี้เลย แล้วก็ตัวนี้สามารถต่อ Road Sync นะครับ เชื่อมบลูทูธก็เข้าไปตั้งค่าเหมือนเดิม นี่ แล้วก็เข้ามานี่ไง นี่ครับ นี่บลูทูธ Service อันนี้ผมไม่รู้แล้ว อันเนี้ย อ๋อ นี่ครับ เช็คแบต โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งคร่าวๆผมมองว่าเหมือนยกจอ NX 500 มาใส่ใน Forza <laughs> จากใจจริงเลย นี่นะครับ ข้างหน้าตรงคอนโซลผ่านไปนะครับ สิ่งที่บูมเห็นว่าแปลกใหม่สุดๆ กระจกยังพับได้เหมือนเดิม โอเค อ่ะ แล้วก็อันนี้ครับ สังเกตเห็นครับ ลายฉลุใหม่ครับ เป็นไง หล่อขึ้นนะครับ โอ้ย นี่ครับ Honda พัฒนา เริ่มพัฒนาเข้ามาครับ มีอะไรอีกอะ ส่วนเครื่องยนต์ก็เหมือนเดิมนะครับ บูมเลยไม่ได้เจาะนะ เพราะว่ามันเหมือนเดิมอะการขับขี่ก็เดิมๆเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตรงนี้อะ นี่น้ำมันเหมือนเดิม ใต้เบาะอะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย มีไฟแฮะ ไฟมาจากไหนอ่ะ อ๋อ เขาฝังไฟมาให้เว้ย เฮ้ย แล้วอันนี้เหมือนแต่ก่อนมันจะมีแค่ตรงนั้นปะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะอยู่อย่างนี้ปะแต่ก่อน แต่อันนี้เหมือนแบบเขามีให้เลือกเหรอ แต่ปกติผมไม่ใส่นะครับ เฮ้ย ADB ผมมีปะวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ADB น้อยใจแล้วตอนนี้ ฟึบ อ๋อ มีเหมือนกัน ผมไม่ได้ใช้ครับ ผมก็เลยลืมๆนะครับ แต่ว่าไฟไม่มีอ่ะ ไฟไม่มีอ่ะ แต่เบาะผมกว้างกว่านะครับ เพราะว่าผมไปทำมา เห็นไหม อันนี้ก็ฝากถึง Honda นะครับ ขยายมาเลยก็ดีนะครับ มันเอื้อมลงไปยากนะครับ อ่ะ โอเค ทุกคน อ้าว มันทำไมดับไปแล้ววะ แป๊บนึงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ต้องอยู่แก๊กนี้นะครับ แล้วก็เหมือนมันดับของมันเองนะ แบบเหมือนมีเวลาครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแบตหมด เนี่ย ต้องอยู่แก๊กนี้นะ อันนี้คือแก๊กบนสุดก็คือเปิดระบบไฟรถนะครับ ส่วนแก๊กนี้ลงมาปุ๊บ ก็จะเปิดไฟตัวนี้ แต่มีเวลาจำกัดนะครับ เดี๋ยวมันจะดับของมันเอง ดีแฮะ อันนี้ชอบครับ อยากเอาไปใส่เลย ดูดิ ดีครับ อ่ะ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Forza350 ปี 2024 คันนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเดิมๆ นี่คือสภาพเดิมๆนะครับ <laughs> และอันนี้ครับ ขับเดิมๆ ยอมเดินซะดีกว่าครับ ไปเจอกันใหม่ EP ต่อไป